และวันนี้นะคะวันที่ 28 ตุลาคมก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเจ้าพ่อ Microsoft อย่างบิล เกต โดยปีนี้ค่ะเขามีอายุ 55 ปี Voice TV จึงได้ไปรวบรวมเคล็ดลับความสำเร็จกับคำถามที่วัยรุ่นทั่วโลกถามกันมามากที่สุดนะคะ นั่นก็คือต้องทำอย่างไรถึงจะร่ำรวย และส่งอิทธิพลระดับโลกเหมือนกับบิล เกต ทั้งๆที่เขาเองก็ไม่จบปริญญาด้วยซ้ำไปค่ะ และนี่ก็คือคำตอบทั้งหมดที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ติดตามได้ใน 11 เรื่องที่โรงเรียนไม่ได้สอนค่ะ
วันที่ 28 ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของชายที่รวยที่สุดในโลกที่ชื่อว่าบิลเกต โดยในปีนี้เขามีอายุครบ 55 กะรัตพอดี แต่ถ้าจะให้พูดถึงประวัติและก็ความสำเร็จก็คงจะเก่าเกินไปแล้ว เพราะว่าหลายคนคงเคยอ่านหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับเขามาบ้าง วันนี้เราก็เลยมีข้อคิดดีๆที่บิลเกตเคยพูดเอาไว้ เพื่อตอบคำถามยอดฮิตของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการประสบความสำเร็จ แล้วก็ร่ำรวยมหาศาลเหมือนอย่างเจ้าพ่อ Microsoft คนนี้ กับ 11 Things You Don't Get to Learn in School หรือว่า 11 สิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนคุณ กฎข้อที่ 1 ชีวิตนี้ไม่ยุติธรรมนักหรอก ทำความเคยชินกับมันซะเถอะ กฎข้อที่ 2 โลกไม่สนใจหรอกว่าคุณจะมั่นใจในตัวเองแค่ไหน แต่โลกนี้คาดหวังความสำเร็จที่เกิดจากความมั่นใจของคุณต่างหาก กฎข้อที่ 3 ไม่มีทางที่คุณจะทำเงินได้ปีละ 60,000 เหรียญ หรือว่าเกือบ 2 ล้านบาท ทันทีที่เพิ่งจบมัธยม กฎข้อที่ 4 ถ้าคุณคิดว่าอาจารย์กำลังสอนบทเรียนอันน่าเบื่อ ก็ลองไปทำงานสิ แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรที่มันน่าอ่อนใจกว่ากัน กฎข้อที่ 5 การคิดคำแสลงใหม่ๆไม่ใช่เรื่องผิด เพราะว่าปู่ย่าตายายของคุณก็เคยทำมาก่อนแล้ว กฎข้อที่ 6 ชีวิตที่ยุ่งเหยิงของคุณไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่ เลิกคร่ำครวญเกี่ยวกับสิ่งที่พลาดไปแล้ว แต่จงเรียนรู้กับมัน กฎข้อที่ 7 ก่อนที่คุณจะเกิด พ่อแม่ไม่ได้น่าเบื่อเหมือนที่คุณรู้สึกตอนนี้ พวกเขาต้องทำงานอย่างหนักเมื่อจ่ายบิลต่างๆ ต้องซักเสื้อผ้าให้กับคุณ ต้องอดทนฟังคุณโอ้อวดในเรื่องไร้สาระ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะทำเรื่องอะไรใหญ่ๆก็ตาม ช่วยเก็บตู้เสื้อผ้ารกๆของคุณให้สะอาดก่อนจะดีไหม กฎข้อที่ 8 ชีวิตในโรงเรียนอาจจะตัดสินว่าคุณเป็นผู้แพ้หรือว่าผู้ชนะ แต่ว่าชีวิตจริงนั้นไม่ใช่ บางโรงเรียนสอนการเป็นผู้แพ้ด้วยซ้ำไป ให้คิดไว้เสมอว่ามีโอกาสมากมายในการทำสิ่งที่ถูกต้อง กฎข้อที่ 9 ชีวิตไม่ได้แบ่งเป็นเทอมๆไม่มีช่วงซัมเมอร์หรือพักร้อนให้คุณไปค้นหาตัวตน กฎข้อที่ 10 สิ่งที่เกิดขึ้นในโทรทัศน์ไม่ใช่ชีวิตจริง เพราะว่าในชีวิตจริงผู้คนต้องรีบเช็คบิลออกจากร้านกาแฟ และตรงดิ่งไปที่ทำงาน ผิดกับในละครส่วนใหญ่ที่คนมักจะออกจากที่ทำงานมานั่งคุยกันในร้านกาแฟ กฎข้อที่ 11 ซึ่งเป็นกฎข้อสุดท้าย จงเป็นมิตรกับความเนิร์ด แล้วชีวิตของคุณจะไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครอีกต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับความสำเร็จของเจ้าพ่อ Microsoft ที่ใช้เพื่อสอนเด็กรุ่นใหม่ที่แสนจะใจร้อน และกระหายที่จะประสบความสำเร็จ ด้วยการสอนให้มองโลกตามความเป็นจริง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น ด้วยความกระตือรือร้น นิลุบลไซงาม Voice TV รายงาน
ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าบิลเกตทำไมถึงประสบความสำเร็จระดับโลกแบบนี้